3 ขั้นตอนลดภาวะดื้ออินซูลิน ลดความเสี่ยงไขมันพอกตับ ภาวะดื้ออินซูลินส่งผลต่อไขมันพอกตับ คลิปนี้มาฟัง 3 วิธีการในการลดภาวะดื้ออินซูลิน 1. ลดอินซูลิน 2. เพิ่มการเผาผลาญไขมัน และ 3. มีช่วงอดอาหารบ่อยๆ ภาวะดื้ออินซูลินนะคะเกิดขึ้นจากเซลล์ไขมัน เซลล์ไขมันขยายตัวขยายตัวมากๆ สุดท้ายมันรั่วค่ะ มันไหลไปที่อวัยวะอื่น ซึ่งอวัยวะแรก ๆ เลยที่ไปก็คือตับ พอไขมันไปสะสมที่ตับเยอะก็เกิดทำให้ตับเนี่ยดื้ออินซูลิน ดังนั้นเราจะแก้ได้ยังไง 3 วิธีนะคะ 1. ลดอินซูลินด้วยการเพิ่มไฟเบอร์ มีการศึกษานะคะว่าไฟเบอร์ที่ดีช่วยลดน้ำตาลและอินซูลินได้ 2. เพิ่มการเผาผลาญไขมันนะคะ ก็มีการศึกษานะคะว่ากรดคลอโรจีนิกช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันได้ดีขึ้น และ 3. มีช่วงอดอาหารบ่อยๆ ซึ่งความท้าทายของการมีช่วงอดอาหารบ่อยๆ ก็คือการควบคุมความหิว ซึ่งธีโอโบรมีนนะคะที่มีอยู่ในชาเยอร์บามาเต้อะค่ะ มีส่วนช่วยในการลดความหิว ช่วยควบคุมความหิวได้ก็คือจะช่วยทำให้เราทำ fasting ก็คืออดอาหารเป็นช่วงๆได้ดีขึ้นนำ3วิธีการนี้ไปใช้นะคะ ก็จะช่วยลดความเสี่ยงการดื้ออินซูลิน และจะช่วยป้องกันไขมันพอกตับ ใครสนใจคำแนะนำป้องกันไขมันพอกตับพิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ